หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับมาพูดคุยนะครับ เนื่องจากได้คุยในคอมเมนต์กับมิตรสหายนะครับ ถึงเรื่องการใช้แมกกาซีนสำรองร่วมกันนะครับ คือมิตรสหายครับได้มีบีบีกันประเภทปืนสั้นอัดแก๊สจากค่าย umarex นะครับในโมเดล Glock สิบเจ็ด Gen ห้า นั่นเองนะครับแล้วท่านนะครับนำแมกกาซีนสำรองจากค่าย เอ็ม อี มาใช้ ซึ่งท่านบอกว่าเข้าใจผิดคือมันใช้ไม่ได้ มันผิดไปอะไรอย่างเงี้ยมันใช้แล้วมันใช้ไม่ได้อะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปคุยเรื่องพวกนี้ไว้หลายคลิปอยู่นะครับว่า บีบีกันโมเดล Glock เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันมีหลักๆคือใช้ pattern แบบมารุอินะครับทั้งจีนไต้หวันนะครับก็จะใช้ pattern แบบมารุอิเนาะแล้วก็จะมีของค่าย umarex ครับ เขาก็ใช้ระบบนี้แหละแต่เขามีการเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนระบบภายในบางอย่างนะครับทำให้มันแตกต่างจากระบบมารุอิไปอะไหล่ก็ต้องใช้แบบของเขานะครับไม่สามารถจะนำของมารุอิมาใช้ได้นะครับแต่อะไหล่ภายนอกบางอย่างยังใช้ร่วมกันได้นะครับอย่างเช่นไกตัวล็อกท่อตัวล็อกสไลด์อะครับแต่ศูนย์ไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับของ umarex วี เอฟ ซี จะเป็นอีก pattern หนึ่งเป็น pattern คล้ายๆ เค เอส ซี หรือ pattern แบบอาวุธปืนนั่นเองนะครับจะไม่เหมือนของมารุอิที่เป็นแบบมีบล็อกบล็อกอะแบบหย่อนลงไปนะครับหรือของ ดับเบิลยู อี นะครับที่เป็นแบบแบบ pattern แบบนั้นนะครับทีนี้เนี่ยเพื่อนนะครับเอาแมกกาซีนมาแล้วมาลองใช้ไม่ได้เพราะว่าท่านบอกว่ามันแน่นครับใช่ครับคือจากที่ผมทดสอบนะครับแล้วก็เคยคุยไว้นะครับแมกกาซีนอ่ะมันใช้ร่วมกันได้ใช้ยิงได้ใช้เล่นได้นะครับแต่มันจะคับ reload ยาก reload แบบปกติให้มันคือหลุดลงมาจากซองแมกกาซีนอ่ะมันไม่ได้นะเพราะมันแน่นนะครับอาจจะด้วยการผลิตวิธีการความหนาความอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง วี เอฟ ซี umarex กับ V หรือมารุอิทำไม่เหมือนกันเนาะทีนี้เนี่ยในส่วนตัวผมนะครับการใช้แมกกาซีนร่วมกันได้ในความหมายของผมคือสามารถใช้ใส่ไปในตัวปืนได้แล้วก็ยิงได้นะครับยิงลูกออกได้นะครับยิงแน่นเต็มประสิทธิภาพไลท์ บริหารเต็มกระบวนการของมันนะครับแต่ส่วนของแมกกาซีนที่มันคับแน่นมันไม่สามารถ reload ได้รวดเร็วอะไรแบบนั้นนะครับผมผมไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับบางบางท่านบางผู้เล่นที่ไว้สำหรับเล่นแข่งหรือว่า ลงสนามหรืออะไรก็ตามนะครับที่จำเป็นจะต้อง reload ไวนะครับอาจจะมีปัญหาในตรงนี้ก็แนะนำว่าก็คงต้องเลือกแบบตรงรุ่นนะครับอ่ะทีนี้ผมมาลองให้เพื่อนดูดีกว่าเพื่อนจะได้เห็นว่าเออมันจะยังไงนะครับอ่าผมจะลองอย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับของเพื่อนนะครับจะเป็น ยี่ห้อ umarex นะครับเป็น Glock Model สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับซึ่งผมไม่มีตัวนั้นเนาะผมมีตัวนี้ umarex Glock สิบเก้า เอ็กซ์ ซึ่งโมเดล สิบเก้า เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นโมเดลแบบ Gen ห้า อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นยาวนะครับแบบ สิบเจ็ด เนาะแล้วเป็น pattern แบบ Gen ห้า นะครับก็จะลองให้ดูนะครับ อ่าอันนี้แม็กของมันเองนะครับนี่ ก็ยิงปกตินะครับนี่ อ่ะแล้วพอลูกหมดสไลด์ค้างปลดแม็กมันจะหลุดลงมาอย่างนี้ตามปกตินะครับ เวลาเรา reload reload เร็ว Emergency Reload Tactical Reload อะไรก็ตามนะครับ มันจะสามารถใช้ความรวดเร็วได้เนาะแต่ทีนี้เนี่ยพอเพื่อนเอาแม็กของ V ไปใช้นะครับ ก็จะเกิดปัญหาคือ อ่ะมันสามารถยิงได้นะครับนี่ แน่นกระชับเหมือนกันทำงานเหมือนกันทุกอย่างแต่ ปลดแม็กไม่ออกไหมครับนี่ เพราะว่ามัน หนาผมว่ามันหนากว่า คือมิติพูดง่ายๆมิติไม่เท่ากันนั่นเอง ถึงแม้ว่ายิงได้ใช้งานได้ แต่ไม่สามารถ reload ได้ปกตินะครับ อาจจะเสียประโยชน์สำหรับมิตรสหายที่เล่นบีบีกันอีกแบบหนึ่งคือยิงแข่ง ยิงเร็ว ยิงสนามอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดจะยิงปกติทดสอบเล่นปกติ ผมว่าในความหมายผมคือใช้กันได้นะครับแม็กตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมลองให้ดูนะนี่ อ่ะอันนี้ก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมไอในส่วนที่ ร่องตรงนี้มันไม่เกี่ยวนะครับ ได้คุยกับมิสายไปแล้วเหมือนกันนะครับร่องสองร่องเพราะตัวนี้มันเป็นสามารถสลับปุ่มปลดแม็กได้นะครับร่องตัวนี้เป็นแบบเจนสามนะครับ มันก็จะเป็นข้างเดียวเนาะวันนี้ผมก็เลยมาทดลองให้ดูนะครับ แล้วสรุปใจความในส่วนตัวผมความคิดผมนะครับ คือแม็กสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะ reload เร็วปลดแม็กเร็วไม่สามารถทำได้ เพราะมันจะติดนะครับ มิติมันต่างกันนะครับ เลยแนะนำเพื่อนแบบนี้ถ้าเกิดอยากจะให้มันทำงานเต็มประสิทธิภาพ ก็เล่นตรงรุ่นนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้พวกแมกกาซีนสำรองอะไรพวกนี้มันมีตรงรุ่นเยอะแยะมากมายเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนอะไรอื่นๆก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับในบางอย่างนะครับ เพื่อนก็หาดูแล้วกันนะครับ สอบถามจากที่เพื่อนไปหามาก็ได้ครับ เดี๋ยวเขาก็แนะนำวันนี้ผมก็เลยมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยว่าจะอยู่กับเพื่อนบ้าง ผิดพลาดประการใดต้องอภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ